สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะครับ เกาะติดเชลซีวันนี้อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยนะฮะ วันนี้มีบทสัมภาษณ์ของโทมัส ทูเคิลนะครับ ก่อนเกมที่จะพบกับนอริชซิตี้นะครับผม แล้วก็รวมถึงอาการบาดเจ็บของโรเมลู ลูกากู แล้วก็ติโมแวร์เนอร์นะครับ โทมัส ทูเคิลผู้จัดการทีมของเชลซี ยืนยันแล้วว่าโรเมลู ลูกากู และติโมแวร์เนอร์จะพลาดลงช่วยทีมในโปรแกรม สอง เกมที่จะถึงนี้ เนื่องจากอาการบาดเจ็บของทั้งสอง พร้อมเผยว่าในเกมกับนอริชซิตี้และเซาท์แฮมป์ตันจะเป็นโอกาสของนักเตะคนอื่นบ้างที่จะเข้ามารับผิดชอบในตำแหน่งการจบสกอร์นี้แทน แล้วก็ยังบอกอีกว่าฮาแวร์ตซ์เล่นเป็นเบอร์เก้าได้อย่างแข็งแกร่งอย่างสุดๆนะครับ ทั้งลูกากูและติโมแวร์เนอร์โดนเปลี่ยนตัวออกในเกมพบกับมอลโม่เมื่อกลางสัปดาห์ โดยเฮดโค้ชชาวเยอรมันอัปเดตอาการของผู้เล่นทั้งสองรายใน press conference ยืนยันว่าทั้งคู่หมดสิทธิ์มีส่วนร่วมในเกมอีก สอง นัดถัดไป ซึ่งจะพบกับนอริชซิตี้ในพรีเมียร์ลีกและเซาท์แฮมป์ตันในเกมคาราบาวคัพ ขณะเดียวกันเกมนัดนี้ยังเร็วเกินไปสำหรับคริสเตียนพูลิซิชที่ต้องพักต่อด้วยอาการบาดเจ็บข้อเท้า ผมสามารถทำให้มันเป็นคำถามที่ยาวขึ้นได้ และยืนยันว่าคริสเตียนพูลิซิชหมดสิทธิ์ลงเล่นเช่นเดียวกับโรเมลู ลูกากู และติโมแวร์เนอร์ ทูเคิลบอกกับนักข่าวผ่านซูม พวกเขาทั้งคู่คงจะไม่สามารถลงเล่นได้ในวันพรุ่งนี้ ไม่มีข่าวใหญ่อะไรสำหรับโรเมลู ลูกากู และติโมแวร์เนอร์ พวกเขาทั้งคู่ไม่สามารถลงเล่นได้ในวันพรุ่งนี้ และในเกมพบกับเซาท์แฮมป์ตันเหมือนกัน หลังจากนั้นพวกเราจะรอดูว่าพวกเขาจะเป็นอย่างไร เรื่องน่ารู้ก่อนเกมที่เชลซีจะพบกับนอริชซิตี้นะครับ หากได้ลงสนามของเอ็นโกโลกองเต้ กองเต้จะเป็นตัวจริงนัดที่ สองร้อย ให้กับเชลซี นับรวมทุกรายการ นอกจากนี้เขาจะลงเล่นในพรีเมียร์ลีกครบ สองร้อย นัดอีกด้วย นับรวมกับตอนที่ค้าแข้งอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็เชลซีนะครับผม ครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ